อ้าวช่างวันนี้ทำอะไรอ่ะ ซ่อมเหรอซ่อม
อ๋อ
เครื่องฉีดยาเหรอหรือว่าไง
ใช่
ฮะ
ใช่ครับ วันนี้มันซ่อมมือฉีดยา
อ๋อ
เพราะว่าแบตมันเสีย
แบตมันเสียอ๋อในแบตไหนแบตอยู่ไหน
แบตอยู่นี่
อ๋อรื้อเลยอ๋อรื้อออกมาแล้วเหรอ เอาแบตเสียแล้วไปรื้อมอเตอร์ทำไมอ่ะ
ก็แบตเสียด้วยมอเตอร์มันเสียด้วย
โอ้โห โอ้โห แล้วมีอุปกรณ์เปลี่ยนเหรอหรือว่าต้องไปซื้อมาเปลี่ยน
ไม่ต้องซื้อ
อ๋อ
เราต่อสายไฟนิดเดียวก็ได้แล้วแต่แบตเตอรี่เนี่ยเราสามารถ
เหรอ
ซื้อเราสามารถต่อเชื่อม กับชาร์จได้
อ๋อชาร์จได้ โอ้โห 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 อ๋อต้องรื้อมอเตอร์มาก่อนเพราะมอเตอร์มันตัวใหญ่มากนะมอเตอร์นี่กี่โวลต์น่ะ
อันนี้ประมาณ 28 โวลต์
อ๋อ28 โวลต์เลยเหรอ ไซส์เนี่ยนะ
ใช่
โอ้โห อ๋อ ถอดคลิปยาวก่อนไหมอ่ะ ช่างต้องเอาคลิปยาวนี้ก่อนไหมเนี่ยถอดคลิปตัวนี้ออก ตัวเนี้ยนะช่างเนี่ยนะเนี่ยคลิปตัวเนี้ย เอาครีมมาบีบคลิปออกก็ดึงยางออกมันจะง่ายกว่าไหมช่าง อ๋อ เออ น็อตมันบางทีมันโดนสนิมมันนะมันก็เนี่ยเนาะ มันสนิม อ๋อ นี่ซ่อมไปกี่ตัวแล้ววันเนี้ยตัวแรกใช่ไหมเนี่ย
ตอนนี้
เพิ่งได้งานตัวแรกเหรอ
งานตัวแรก
งานตัวแรก อ๋อ แหม จะซ่อมสำเร็จเปล่า
ซ่อมเสร็จเรียบร้อย
เออ โอ้โห ช่างคนนี้ไม่ธรรมดาเนี่ย
เหมือนช่างในตำนานนะ
โอ้นั่งนานด้วย โอ้โห เอาให้ออก อ๋อมัน28 โวลต์ตัวเนี้ย
ใช่
อืมมอเตอร์มันใหญ่เนาะ
อือฮึ
อย่างนี้มันก็ต้องใช้แบตอย่างเดียวแต่ใช้ถ่านไม่ได้สิ
ใช่ต้องใช้แบตเตอรี่
แบตเตอรี่
ใช้ถ่านธรรมดาไม่ได้
อ๋อ
มันใหญ่เกิน
มันใหญ่เกิน เออ เดี๋ยวมาเอานะ
อืม
เออแล้วจะซื้ออะไรก็บอกนะจะพาไปซื้อ โอเคป่ะ
อืม
จะซื้ออะไรตัวไหนแล้วบอกนะจะพาไปซื้อ
ใช่
โอเคได้ เลยให้เสร็จเลยให้พอใจก่อนแล้วจะวิเคราะห์ยังไงว่ามันจะเสียไม่เสียต้องมา test เหรอ
ต้องมา test ก่อน
test ยังไงอ่ะ
test ดูการใช้แบตเตอรี่ที่ชาร์จเสร็จ
แบตเตอรี่ชาร์จเสร็จแล้วก็มา test มอเตอร์
ใช่
อ๋อเป็นขั้นตอนไป ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
โอ้โหช่างพูดเพราะเลยนะใช่ครับ <laughs> โอ้โห เอางั้นเสร็จแล้วก็เรียกแล้วกันนะผมไปกินข้าวรอนะ
ใช่
โอเค
ได้ครับ